เวลาไปเที่ยวหากจะถ่ายรูปทั้งที แต่กลับต้องผลัดกันถือกล้อง จะดีกว่าไหมหากใช้งานอุปกรณ์มือถือที่จะช่วยให้การถ่ายภาพเป็นเรื่องง่าย พร้อมทั้งสามารถเก็บภาพได้ทุกมุม รวมไปถึงภาพวิวทิวทัศน์ ซึ่งสิ่งที่จะช่วยได้นั้นคือไม้เซลฟี่บลูทูธนั่นเอง โดยไม้เซลฟี่ในปัจจุบันตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าไม้เซลฟี่ปกติ และมีหลากหลายยี่ห้อที่ออกแบบไม้เซลฟี่ให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น ว่าด้วยเรื่องของความคุ้มค่าการใช้งานฟีเจอร์เสริม และการใช้งานที่ง่ายในเรื่องของการเชื่อมต่อ แต่บางคนยังไม่รู้ว่าไม้เซลฟี่บลูทูธใช้งานยังไง เทปนี้ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีจะมาแนะนำ trick ในการเลือกซื้อ และวิธีการใช้งานไม้เซลฟี่บลูทูธกัน ไม้เซลฟี่บลูทูธมีการออกแบบรูปทรงที่แตกต่างกันตามการใช้งาน โดยจะแบ่งใช้งานได้หลักๆได้ดังนี้ ไม้เซลฟี่ด้ามจับ selfie stick จะมีพบเห็นกันทั่วไป และเป็นที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เพราะมีราคาที่ถูก อีกทั้งยังพกพาได้ง่ายและสะดวก น้ำหนักเบา และส่วนใหญ่รองรับการใช้งานสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งหากใครที่เป็นสายท่องเที่ยว และต้องการเก็บภาพความทรงจำกับเพื่อนๆ สามารถใช้งานไม้เซลฟี่บลูทูธในการบันทึกรูปภาพหมู่คณะได้อย่างง่าย เป็นหนึ่งตัวช่วยสำหรับอุปกรณ์มือถือที่ควรมีติดไว้ ไม้เซลฟี่บลูทูธรูปแบบ stick tripod นอกจากจะเป็นไม้เซลฟี่ที่สามารถปรับยืดความยาวในการใช้งาน รวมไปถึงการเชื่อมต่อที่ง่ายผ่านบลูทูธได้แล้ว ยังสามารถใช้งานเป็นขาตั้งร่วมกับการใช้งานเซลฟี่ได้อีกด้วย เหมาะสำหรับสายชอบเที่ยวคนเดียวในการเก็บภาพบันทึกความทรงจำ อีกทั้งยังสามารถปรับได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปรับมุมองศา ปรับความยาวของไม้เซลฟี่ รองรับได้ทั้งระบบ iOS และ Android มีขนาดที่กระทัดรัด สามารถพกพาไปได้ทุกที่ รวมถึงมีรูปทรงดีไซน์ที่ทันสมัยอีกด้วย ไม้เซลฟี่บลูทูธพร้อมไฟ แอล อี ดี ไม้เซลฟี่แบบนี้จะเห็นได้บ่อยสำหรับการใช้งานไลฟ์สด เนื่องจากสะดวกและเพิ่มภาพให้ดูคมชัดยิ่งขึ้น และรูปทรงที่เห็นส่วนใหญ่จะมาพร้อมไฟวงแหวน ซึ่งจะสามารถปรับใช้งานระดับความสว่างได้ บางรุ่นก็สามารถปรับแสงของสีให้มีความอ่อนออกโทนส้มเหลืองได้อีกด้วย และนอกจากจะใช้งานในการไลฟ์สดได้แล้ว สำหรับไม้เซลฟี่บลูทูธที่มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ยังสามารถพับเก็บและพกพาไปนอกสถานที่ได้ ในการทำ vlog ต่างๆก็สะดวก ซึ่งไม้เซลฟี่ประเภทนี้จะมีราคาที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็คุ้มค่าเพราะสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย สำหรับวิธีการใช้ไม้เซลฟี่บลูทูธ เริ่มจากการเปิดสมาร์ทโฟน การจับคู่ โดยไปที่การตั้งค่า เลือกโหมดบลูทูธ หลังจากนั้นเริ่มการเชื่อมต่อจับคู่กับรีโมทบลูทูธ เมื่อได้ทำการเปิดการตั้งค่าสมาร์ทโฟน ให้เริ่มทำการเลือกจับคู่กับตัวรีโมท ซึ่งจะปรากฏอยู่ที่หน้าค้นหาอุปกรณ์บลูทูธใหม่ ติดอุปกรณ์ไม้เซลฟี่บลูทูธให้แน่น หากเชื่อมต่อกับการใช้งานผ่านทางบลูทูธเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบและเช็คอุปกรณ์ไม้เซลฟี่ให้ยึดติดกับสมาร์ทโฟน ปรับยึดและไขให้ล็อกพอดี โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดเคสมือถือ ปรับความยาวและตั้งค่าการถ่ายภาพ หากตัวยึดไม้เซลฟี่ติดแน่นกับสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้ว สามารถทำการปรับยืดอุปกรณ์เพื่อใช้งานได้ตามที่ต้องการ และหากใครที่ต้องการปรับตั้งค่านับเวลาถ่าย ก็สามารถปรับได้โดยที่ตั้งค่าผ่านระบบสมาร์ทโฟน และทำการกดผ่านรีโมทบลูทูธเมื่อต้องการถ่าย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้รูปสวยๆ พร้อมกับภาพที่ไม่สั่นไหวอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือการแนะนำการเลือกใช้งานและวิธีใช้ไม้เซลฟีบลูทูธซึ่งหากใครรักในการไปเที่ยวคนเดียว แนะนำเป็นไม้เซลฟีบลูทูธที่มีขาตั้งมาพร้อมใช้งาน แต่หากใครที่ต้องการเพิ่มแสงไฟในช่วงกลางคืน และต้องการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ก็อาจจะมองหาเป็นไม้เซลฟี่ที่มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ส่วนใครที่ต้องการมองหาไม้เซลฟี่ในราคาประหยัด ก็แนะนำเลือกซื้อไม้เซลฟี่ที่ใช้งานได้ทั่วไป เพียงเท่านี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานให้คุ้มค่าแล้ว